สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Retpoc เองนะครับผม วันนี้เนี่ยก็มีกิจกรรมใหม่มาอีกแล้วนะครับ เรียกว่าช่วงนี้กิจกรรมมาเยอะมากนะครับ ก็เรียกว่า GM ก็อัพมาเรื่อยๆเนาะ ก็กิจกรรมนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมเหรียญแปรธาตุนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหากันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็กิจกรรมเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่วันที่2ธันวานะครับผมถึงวันที่16เฮ้ย16 เดือนธันวานั่นแหละนะครับ หรือเดือน12เนาะ ผมก็พูดหลุดหน่อยนะครับ แล้วก็ร้านค้าเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่2ธันวาถึง23ธันวานั่นเองนะครับ โดยกิจกรรมนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมลงดัน1รอบนะครับ แล้วก็จะได้เหรียญนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูด้วยเนาะว่าเป็นยังไงนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเปิดกิจกรรมให้ดูนะครับ นี่กิจกรรมนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบลงดันแบบจบ1รอบก็ได้1เหรียญอะไรเงี้ยนะครับ จะยกเว้นแค่ดัน STD นะครับ STD แล้วก็ Redeem เนาะที่มันจะได้ประมาณ2เหรียญนั่นเองนะครับ โดยเหรียญเนี่ยจะโดนจำกัดอยู่ที่ประมาณ40เหรียญนะครับ ต่ออาทิตย์นะ ก็คือโดนจำกัดเหรียญอะประมาณ40อาทิตย์นะครับ ก็รออาทิตย์ต่อไปก็ถึงจะได้เก็บเหรียญเพิ่มอะไรเงี้ยเนาะ ส่วนวิธีการได้รับนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าเราต้องลง raid นะครับ ก็ตามที่ผมบอกเลยนะครับ ก็จะมี raid Special นะครับ หรือว่า SP นะครับ แล้วก็ raid นะครับ raid 110ถึง125 แล้วก็จะเป็น IR นะครับ IR แล้วก็เป็น Redeem นะครับผม แล้วก็เป็นดัน STD นะครับ หรือว่า Space Time Dilation นะครับ ผมอาจจะอ่านผิดนิดนึงนะครับ โอเค <coughs> เมื่อเราลงเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้เหรียญมาในจดหมายนะครับ เหรียญก็จะให้มาในนี้นะครับ แต่ว่าผมรับไปแล้วนะครับ นี่ผมรับเหรียญไปแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่เอาให้ดูเลยนะครับ <coughs> ก็จะประมาณนี้เนาะ การได้รับเหรียญ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเราเข้าไปแลกของไงบ้างนะครับ เข้าไปแลกของแล้วก็วิธีเล่นเนาะ โอเคครับ ก็ผมลืมบอกเลยนะครับ ก็กดมาที่ Event นะครับ แล้วก็ Exchange Shop ตรงนี้ก็จะมีร้านขึ้นมานะครับ ก็แลกตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่ามันเล่นยังไงนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดชิปเช็คของได้นะครับ เนี่ยกดชิปมันก็จะบอกว่ามีของอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับ แต่ละอย่างก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างมี VIP 3 วัน 5 วัน 7 วันอะไรเงี้ยนะครับ ในส่วนเนี้ยผมจะสาธิตตัวอย่างเป็นคิตตัน120 เพราะว่าผมใช้งานนะครับ ผมก็แลกไปแล้วแหละอันนึงนะครับ มาลองดูไว้ เดี๋ยวผมแลกให้ดูนะครับ ให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามันมีโอกาสออกนะครับ มีโอกาสออกสูงสุดเนี่ย3ชิ้นนะครับ กลางๆเนี่ย2ชิ้น เกลือสุดจะเป็น1ชิ้น ก็คือสุ่มนะครับ เป็นสุ่มนะครับ กิจกรรมนี้เป็นสุ่มเนาะ เดี๋ยวแลกให้ดู ผมกดเลยนะครับ นี่กดยุดเลย โอ้1ชิ้น <laughs> โอ้โห โคตรเกลือเลย <laughs> โอ้ย เกิน <laughs> ผมเปิดไปแล้วก่อนหน้านี้ชิ้นหนึ่งก็ได้1ชิ้นเหมือนกัน โอ้มันล็อกปะเนี่ย พี่ล็อกหรือเปล่าคะทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูของแลกกันนะครับ ว่าของแลกอันไหนน่าสนใจนะครับ แต่ก่อนแรกผมขอแนะนำของแลกก่อนแล้วกันว่ามันคืออะไรบ้างเนาะหน้าที่แต่ละอย่างคืออะไรบ้างเดี๋ยวเราค่อยไปสรุปอีกช่วงหนึ่งนะครับ เริ่มจากอันแรกเลยนะครับ อันแรกเนี่ยจะเป็นคิตตันนะครับ ก็คิตตันตัวนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่จะตีเซอร์พัสไปดัน STD นะครับ ที่เป็นทารอสตัวที่2นะครับ ที่จะเข้ามาเร็วๆนี้แหละนะครับ จะเข้าเซิร์ฟ NA เร็วๆนี้แหละนะครับ แล้วก็เซิร์ฟไต้หวันนะครับ เกาหลีนี่เข้าไปแล้วนะครับ ตัวนี้มันต้องใช้นะครับคิตตันแล้วก็ใช้เยอะด้วย ผมได้ยินจากเพื่อนมาว่าเพื่อนบอกใช้ประมาณ 150 160 ก้อน เยอะมากนะครับ เยอะมาก เยอะมาก นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ หรือว่าผู้เล่นกลางเกมอะไรเงี้ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำ นะครับ เดี๋ยวเรื่องแนะนำไม่แนะนำเดี๋ยวผมก็พูดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาของแต่ละอย่างก่อนว่าหน้าที่อะไรเนาะ ต่อมาเป็น VIP นะครับ VIP นี่ก็ตามตรงเลยครับ เป็น VIP สุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 3 วัน 7 วันนะครับ ต่อมาจะเป็น rune นะครับ rune ก็จะมีประมาณนี้เลย ก็จะเป็นสุ่ม rune นะครับ มีทั้ง rune รีฟอร์ rune กันสกอร์นะครับ ต่อมาก็จะเป็น Mystery ฉาบนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมจะเรียกเป็นฉาบอาวุธนะครับ ฉาบอาวุธของ 115 นั่นเองนะครับ ก็จะมีสุ่ม 2 ชิ้น 3 ชิ้น แล้วก็กี่ชิ้น 5 ชิ้นปะ2 ชิ้น 3 ชิ้น 5 ชิ้นนะครับ ถ้าได้ 5 ชิ้นนี่ก็แจ็คพอตมากนะครับ ต่อมาจะเป็นฉาบ 3 ของเกาะนะครับผมไปเร็วหน่อยนะครับ ต่อมาเป็นคาเด็กนะครับ คาเด็กนี่คืออะไรนะครับ คาเด็กเนี่ยมัน คือไอเทมหนึ่งนะครับ นี่ผมเปิดให้ดูเลยนะครับ คาเด็กเนี่ยเป็นไอเทมหนึ่งนะครับ ที่เอาไว้เพิ่มป้องกัน หรือว่าจะเป็นค่า luck นะครับ ค่า luck เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยของ drop เพิ่มขึ้นนะครับ ของเนี่ยมันจะ drop เพิ่มนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะได้แสงอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ต่อมาเป็น อันนี้ไหมคาเด็กไปแล้ว อันนี้เนาะ ต่อมาเป็น New Era เขียว New Era เขียวเนี่ย ถ้าสมมติว่า เพื่อนๆใช้งานกับ 120 อะไรเงี้ย ก็ แลกมาได้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยพูดแล้วกันว่ายังไงยังไงเนาะ ต่อมาเป็น AP นะครับ AP ก็ตามสภาพครับ AP มี 2,000 มี 2,500 มี 3,000 มี 4,000 สูงสุด นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นเลือด จะประมาณนี้เลย นะครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำของกันดีกว่านะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีอะไรที่เราควรแลกนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมบอกก่อนเลยว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผม นะครับผม เพราะงั้นเนี่ย อาจจะมีถูกผิดไม่ถูกใจบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ มาเริ่มที่ชิ้นแรกกันเลยนะครับ ชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นคริสตัลนะครับ คริสตัลเนี่ยเหมาะกับใครนะครับ คริสตัลเนี่ยเหมาะกับคนที่ต้องการไปดัน STD ล่าสุดหรือว่า STD ทารอสที่จะมาเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งจอดามันก็ยังไม่ได้ใช้หรอกไอตัวเนี้ยมันจะไปใช้ฉาบล่างนะครับ ตรงนี้ถ้าคุณไม่ได้สนใจว่าจะไปทารอสใหม่หรือว่า STD ใหม่ในอนาคตอะไรเงี้ย ก็อย่าเพิ่งแลกก็ได้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าของพวกนี้นะมันไม่มีหมดนะครับ ไม่มีของหมด แลกได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเราต้องเลือกว่าตัวไหนมันสำคัญกับเราสุดนะครับ ผมบอกงี้ก่อนนะครับ ต่อมานะครับ เป็น VVIP นะครับ VVIP เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้ากรณีที่เพื่อนๆไม่มีเงินซื้อ VVIP นะครับ ก็แลกมาได้นะครับ แต่ว่าคุณต้องไปลงเรทด้วยนะไม่ใช่ว่าแลกมาแบบเฉยๆอะไรเงี้ยนะครับ มันจะเหมาะกับใครอันนี้ ผมว่าก็ไม่ค่อยเหมาะกับใครเพราะว่ามันสุดท้ายถ้าเราลงเรททุกวันอะเรามีเงินซื้อแน่นอนครับ ต่อมาเป็น rune นะครับ rune เนี่ย ผู้เล่นใหม่ผมอยากแนะนำให้แลกตัวนี้นะ เพราะว่ามันก็ดูดีอะ rune เพราะว่าช่วงต้นอะ rune เราหายากมากผู้เล่นใหม่นะครับ rune ทั้ง rune กันสกอร์ทั้ง rune reforge อะไรเงี้ยเพื่อขึ้นบท15แล้วก็ไปทำ120ขึ้นนะครับ ยังไง rune ก็ยังจำเป็นนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ ส่วนผู้เล่นเก่ามันก็จำเป็นเหมือนกันผู้เล่นในเกมโอ้โห rune ก็ยังจำเป็นอะเนาะแต่คิดตันมันแพงกว่า <laughs> โอเค ต่อมาเป็นฉาบอาวุธนะครับ ฉาบอาวุธนี่เหมาะกับใครนะครับ ฉาบอาวุธนี่เหมาะกับคนที่ขึ้นอาวุธ120ได้แล้ว หรือว่าสามารถ tuning 115 100% อะไรหมดแล้ว แล้วก็บวก15อะไรเงี้ยนะครับ ผมถึงว่าแลกมาก็ได้นะครับ ตัวนี้มันจะใช้ทำอะไร ตัวนี้เอาไว้ลงดัน STD ครับ มันจะมีดัน STD นะครับ เนี่ยนะเดี๋ยวเปิดดันให้ดูก่อน นี่ครับ เอาไว้ลงดันพวกนี้นะครับ ดันเอเซนนะครับ ดันเอเซนจอดานะครับ จอดานี่ก็ใช้นะครับ จอดานี่ก็ใช้นะครับ แล้วก็เป็นทารอสนะครับ ซึ่งเอามาลงดันไอ้พวกนี้แหละนะครับ ไอ้พวกเซอร์ที่ผมพูดไป ยังไงมันก็ต้องทำนะครับ เพราะว่า <coughs> มันได้แหวนเพิ่มนะครับ มันได้ประดับเข็มทิศเพิ่มนะครับ การที่เราจะได้เข็มทิศเนี่ย เราต้องไปลงไอ้ตัวนี้นะครับ เนี่ยเอเซนเนี่ย ให้อัพเป็นสีทองได้นะครับ ก็ใช้หลายเดือนกัน ใช้เวลาหลายเดือน 6 เดือน 5 เดือน ผมจำไม่ได้นะครับ ส่วนตัวนี้สีทองเหมือนกันครับ มาลงตัวนี้นะครับ นี่ เพื่อเอา stack นะครับ ของพวกนี้เนี่ยเราเอา stack นะครับ ให้มันแบบบิวของง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าหลังๆเกมโอ้โหใช้ stack เยอะมาก เยอะแบบอะไรวะเนี่ย เยอะจริงๆนะครับ ก็เอาง่ายๆนะครับ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถบวก15บวก15แล้ว tuning 115 115 100% ทุกอย่างแล้วยกเว้นช่องซื้อพัดนะครับ เขาเรียกอะไรวะทุกวันนี้ผมก็ลืมชื่อมันละ <laughs> เดฟปะ เนี่ยช่วงนี้เนี่ยช่วง DES น่ะนะครับถ้าสมมติว่า อยากอัพช่อง DES ก็อัพได้นะครับแต่ว่าไม่ต้องเอาช่องไม่ต้องเอา 100% เต็มนะครับ DES น่ะไม่ต้องเอา 100% เต็ม นะครับมันคือช่อง surplus เก่านั่นแหละแต่ผมจะเรียก surplus มากกว่าว่ามันติดปาก นะครับ <coughs> ก็ประมาณนั้นนะครับก็คือเอาง่ายๆนะครับ115บวก15ขั้นแรก115บวก15แล้วก็เป็น tuning 100% นะครับยกเว้นช่อง surplus ช่อง DES อ่ะยกเว้นช่อง DES ก็สามารถแลกมาได้ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องทำของเพื่อไปลงดัน2ตัวนี้นะครับ ยังก็ต้องทำนะครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ต่อมาเป็นเหมือนกันครับเหมือนกันที่ผมพูดไปเมื่อกี้เลยนะครับกรณีเดียวกันแต่ว่าถ้าให้ผมชั่งน้ำหนัก ผมจะแลกอะไรดี2อย่างนี้ผมจะแลกเป็นอาวุธก่อนถ้าอาวุธยังไม่ 100% ผมจะแลกอาวุธก่อนแต่ว่า ถ้าอาวุธ100แล้วนะครับผมจะไปแลกตัวนี้นะครับ ต่อมาเป็นคาเด็กนะครับคาเด็กนี่ผมอยากข้ามนิดนึงนะครับไม่น่าแลกเท่าไหร่เลยคาเด็ก ไม่ค่อยน่าแลกเลยนะครับขอข้ามนะ ต่อมาเป็น New Era เขียว New Era เขียวนี่เหมาะกับใครนะครับ New Era เขียวนี่เหมาะกับคนที่เพิ่งขึ้น120ได้แล้วก็ อยากหาค่าบาร์ค่าคีจากการ tuning อะไรเงี้ยนะครับจะเปิดให้ดูโอ้อันนี้มัน125นี่หว่า <laughs> นะครับ ส่วนหน้าผมอยากได้ค่าบาร์4เงี้ยผมก็ต้องไป tuning เอาบาร์4คุณเห็นไหม เนี่ย ผมก็ต้องไปเอาค่าบาร์4เนี่ยจากการ tuning ตรงนี้ตัวนี้เนี่ยมันจะใช้ก้อนเขียว นะครับนี่ตัวนี้จะใช้ก้อนเขียวหมดเลย นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆขาดก็แลกมาได้แต่ว่า ฟาร์มเองมันก็ฟาร์มได้นะครับหรือว่าใช้เงินซื้อเอาก็ได้ สุดท้ายแล้วผมมองว่าไอ้ตัวเนี้ยมันดีมั้งนะครับ 2M อ่ะตัวเนี้ยชิ้นหนึ่ง 2M แต่ตัวเนี้ยมันชิ้นหนึ่งประมาณ 500,000 ไม่ใช่ 500,000 50,000 50,000 ถึง 20,000 อ่ะซึ่งผมก็ไม่ได้ดูด้วยว่ามันใช้เท่าไหร่ในการ tuning อาจจะใช้เยอะนะครับทีละ3เศษอะไรเงี้ยผมจำไม่ได้อ่ะมันดูไม่ได้แล้วอ่ะ balance อ่ะขอโทษด้วยนะครับ <laughs> มันดู balance ไม่ได้แล้วอ่ะขอโทษด้วยนะครับไม่รู้ว่าใช้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องชั่งน้ำหนักแล้วกันว่าคุณจะแลก surplus เพื่อไปลงดัน STD แล้วทำ stack เพิ่มขึ้นไหมหรือว่า จะเอามาแลกใช้บาร์ช่วงต้นก่อนอะไรเงี้ยนะครับแต่ตามจริงมันก็ฟาร์มเองได้นะครับ New Era พวกเนี้ย ต่อมาเป็น AP นี่ผมไม่ค่อยแลกไม่ค่อยอยากแนะนำเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นของที่ไม่จำกัดอ่ะคุณเนี่ยเห็นไหมช่องทุกอย่างมันแลกได้ไม่จำกัดเลยนะ มีตลอดนะครับมีตลอดจนกว่ากิจกรรมจะหมดจนกว่าร้านจะหายนะครับ ก็เลยแบบไม่ค่อยแนะนำปกติผมจะแนะนำผู้เล่นใหม่เนาะเนี่ยถ้ามันเหลือก็แลก AP ได้นะครับ AP มันจำเป็นอะไรเงี้ย แต่อันนี้มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับอันนี้คือแลกของที่มันแบบสำคัญที่สุดนะครับ ต่อมาเป็นยาครับข้ามเลย เอาเป็นงี้แล้วกันนะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นที่อยากไป STD ใหม่ก็แลกตัวนี้ครับ คิดตันสำคัญสุด ถ้าสมมติว่าผู้เล่นใหม่แบบใหม่จ๋าเงี้ยใหม่แบบโอ้เพิ่งมาเล่นใหม่เลยอะไรเงี้ยนะครับ อยากขึ้นเร็วๆ อยากบวก15เร็ว rune ครับ rune คือสิ่งจำเป็นของคุณนะครับ ต่อมาจะเป็น Surplus นะครับ Surplus เนี่ยเหมาะกับคนที่ ผู้เล่นที่ตั้งต้นได้แล้วระดับหนึ่งแล้วอยากไปดันSTD นะครับ เพื่อหา stack เพิ่มอะไรเงี้ย Surplus จะเป็นตอบโจทย์ในส่วนนั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนึงเลยดีกว่านะครับ <coughs> ขอเปิดหน้ากิจกรรมก่อนนะจ๊ะ โอเค เอาหน้านี้แล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ ก็กิจกรรมนี้เนี่ยจะอยู่ตั้งแต่วันที่2ธันวาถึงวันที่16ธันวา นะครับผม แล้วก็ร้านเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่วันที่2ธันวาถึง23ธันวานั่นเองนะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมได้เหรียญจากการลงดันครับง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ได้1เหรียญต่อการลง1รอบนะครับ ยกเว้นดัน Redeem ATD นะครับ จะได้2เหรียญ ตัวของเหรียญเนี่ยจะโดนจำกัดไว้ประมาณที่40เหรียญต่ออาทิตย์หนึ่งนะครับ แล้วก็การได้ของต่างๆเนี่ยจะได้จากดัน SP Rate IR Redeem แล้วก็ STD นะครับ แล้วก็การเล่นกิจกรรมเนี่ยก็ดูประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะ เล่นกิจกรรมยังไงเนาะก็มาที่ Enchant Shop นะครับ แล้วก็มาที่ตรงร้านแรกของมันก็คือตรงนี้นะครับ เนี่ยดูตรงนี้ได้เลย นะครับ ก็สามารถมาแลกได้ในตรงนี้นะครับ ซึ่งของมันก็จะสุ่มด้วยนะครับ สามารถกดชิปดูได้ว่าของนี้ตัวไหนเราต้องการนะครับ ก็กดดูได้ นะครับ แต่ว่ามันเป็นสุ่มนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นสุ่มเนาะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลคลิปนี้นะครับ ถ้าหากผมพูดอะไรผิดพลาดหรือว่ามีข้อมูลอะไรผิดพลาดผมขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ แล้วก็ผมมีเพจ Facebook ด้วย ก็ฝากไปกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้ก็ต้องจากลาทุกคนไปแล้วนะครับผม ก็ บ๊ายบายครับ